แล้วคุณป้านอนตอนตี 5ตื่นโมงหนึ่ง <laughs> ตี 5กว่า <laughs> ตื่นโมงหนึ่ง แล้วก็ไปแล้วก็ ให้ข้าวแมว แล้วก็ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ไปตลาดกลับมาไลฟ์ต่อ <laughs> ไลฟ์ตอนเช้าแป๊บหนึ่ง ได้กี่คนนะเมื่อเช้า101ถึงเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ไม่ซีเรียสนะตอนเช้าก็รู้อยู่ ตอนเช้าก็รู้อยู่ ตอนเช้าประมาณนี้แหละ แม้ได้ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวิตขออย่าได้มี วันไหน ถ้าหากจะลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ ง่ายได้ ผู้เดียวไม่ใช่ คือฉัน เขียนรำลึกให้นึกถึงคืน วันหนึ่ง ซึ่งเราสัญญากันไว้ สาบานว่ามีรักเดียวจะเกี่ยวจะก้อยจะลอยดวงใจห่างกันแสนไกล ไม่เคย แม้ได้ฟังเพียงเสียงนี้ หวานชื่นชีวิตขออย่าได้มีวันไหน ถ้าหากไม่ลืมรักใคร ขอให้ลืมได้ง่ายได้ ผู้เดียวไม่ใคร คือฉัน เอ้ย40 ชั่วโมง40 นาทีแล้ว ยังไงยังไม่หายค่ะอ๋อค่ะคุณยายยังไม่หายใช่ไหมคะ ขอให้หายไวๆนะคะ หากเพลงนี้มากับสายลมผ่าน จากใจที่แตกแหลกลาน และฟุ้งซ่านด้วยคิดถึง เธอ น้ำคำทำนองมันนกการ้องเธอเจือ แต่ก็ห่วงเธอเสมอ ไม่เคยลืมเธอสักแม้นาที เกิดมาโชคดีชะตาหนุนนำ เธอจึงมากมีคนรัก กรรมแสนหนักตกที่ฉันนี้ ฉันมันคนเลว เลวเสียไม่มีชิ้นดี เธอข้ามพ้นสายทาน สู่แดนที่ฟ้าชีวา บัดนี้ถึงวันที่เธอรอมา ฉันจึงแต่น้ำตา ยังแบ่งมาอวยพรให้ คุณป้าเตรียมเก็บแล้วเดี๋ยวคุณป้าจะเข้าข้างในขอบคุณนะคะ คืนนี้นอนกันกี่ทุ่มเอ่ย คุณป้าก็ ต้องไลฟ์ตอนเที่ยงคืนเหมือนเดิม แล้วก็นอนตอน คืนนี้เล่าเรื่องผีนะ เดี๋ยวคืนนี้เล่าเรื่องผีประสบการณ์ ขนหัวลุกของตัวเอง <laughs> เล่าเรื่อง ผีนะคะ <laughs> มั่นใจหรือยังที่คุณฝากฝัง หัวใจถ้านั่งตรงอย่างนี้มันก็จะดูผอมลงหน่อย แน่นอนเท่าไรว่าคุณมั่นใจ รักจริง ปริญญา